ข่าวดีคนโสดแถวนี้จะมีคู่แล้ว ดาวศุกร์ย้ายทำเรื่องซะแล้วความรักเลิศแล้วสมหวังแน่เรา กรกฎมีนมังกรกันจันทร์พุธพฤหัสเสาร์เอาละถึงที่ของเราไม่เหงาไม่เศร้าอีกต่อไป ใครแล้วกรุณาอย่าลืมพิมพ์น้ำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณด้วยนะคะ ดาวศุกร์ย้าย เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสเหลือเกินว่าจะดวงชะตาเปลี่ยนแปลงสำหรับใครที่โสดอยู่มีโอกาสว่าจะไม่โสดอีกต่อไปนะดวงความรักจะเด่นมีโอกาสสมหวังในความรักมีโอกาสว่าจะมีรักได้พบรักนะได้พบความสมหวังในความรักในช่วงที่ดาวย้ายนะตั้งแต่ เก้า กรกฎาคมนะจนถึง สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปนั่นเองใครรักนายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ